ครับ วันนี้เป็นวันพุธเป็นเช้าวันพุธใช่ไหมแล้วก็พรุ่งนี้วันพฤหัสนะ ก็วันเนี้ย เมื่อวานน่ะไอ้คือวันนี้ TFEX มันเด้งแท่งแรกไง เด้งแรงนะเนี่ยเด้งแรงอ่ะเหมือนจะ แต่ยังไม่กิน2แท่งเนี่ยถ้ากินย้อนหลังไป3แท่งอ่ะ มันมีนัยยะสำคัญนะต้องดูพรุ่งนี้ถ้ามันขึ้นต่อเนี่ย อาจจะเป็นจุดกลับตัวได้นะก็ไม่แน่นะ แต่ก็คือวันนี้แอดมินอ่ะ จะมาแชร์เรื่องว่าก็คือ ว่าตอนนี้แอดมินอ่ะแชร์ประสบการณ์เรื่องว่าเป้าหมายของแอดมินอ่ะคือจะทำกำไร100 ล้านนะรอบเนี้ยอาจจะเอา100 ล้าน เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็คือทำกำไร ล้านหนึ่ง2 ล้าน10 ล้านอะไรเงี้ยทำได้หมดแล้วอ่ะ ตอนเนี้ยอยากจะได้100 ล้านคือเป้าหมายคือจะไป100 ล้านนะ ก็เลยวิธีของแอดมิน ก็เลยช่วงเนี้ยก็เลยเนี่ยระหว่างทางเนี่ยลองตรงไหนวะเดี๋ยวก่อนประมาณต่ำกว่า900ลงมาเอ็มก็ทยอยลองนะตอนแรกก็ลองไม่ได้เยอะอะไรมากหรอก แต่พอหลังๆลองมาเรื่อยๆอ่ะโอ้โหตอนเนี้ย แอดมินมีอยู่400กว่าสัญญานะเดี๋ยวถ้าเกิด พรุ่งนี้มันขึ้นอีกแท่งหนึ่งก็อาจจะเป็น600สัญญานะ ก็คงจะต้องถือไว้อ่ะ600สัญญาเนี่ยเท่ากับมูลค่าของ TFEX อ่ะ600สัญญาใช่ไหม มูลค่าของ TFEX อ่ะ ประมาณ600 620ประมาณเกือบ100 ล้านอ่ะเอาเงี้ย ไม่ได้คำนวณอะไรนะ คิดว่าประมาณเกือบ100 ล้านอ่ะคิดว่านะ90 ล้านอ่ะประมาณเนี้ย90 ล้าน100 ล้านอ่ะ เนี่ยก็ถือว่าเพราะมูลค่า TFEX อ่ะ5สัญญามันเท่ากับประมาณ700,000อ่ะก็เอา700,000เนี่ย เอา700,000ไปคูณ120อ่ะ มันเท่าไหร่เนี่ยประมาณ90 ถึง 100 ล้านนะมูลค่าที่มันจะเป็นควรที่จะเป็นนะก็คือรอบเนี้ย แอดมินลองอ่ะแต่ปัญหาคือ เหมือนย้อนเวลากลับไปเมื่อตอนที่แอดมินอ่ะเพิ่งเริ่มเล่นเลยแล้วก็ไม่มีเงินอ่ะแล้วก็ไปกู้บัตรเครดิตอะไรเงี้ยไปไม่ได้กู้เรียกว่าไปทำบัตรเครดิตอ่ะแล้วก็มา backup มาซื้อ TFEX อ่ะครั้งนี้ก็เหมือนกัน แต่ <coughs> ครั้งนี้ก็คือจะเป็นการทำมูลค่าที่ใหญ่กว่าเยอะไง คือมูลค่าของมันคือ100 ล้านอ่ะถามว่าเงินมีเท่าไหร่ ตอนนี้แอดมินมีเงินอยู่4 ล้านอ่ะแต่ซื้อของมูลค่า90 ล้านไปแล้วอ่ะก็คือหนักเลยอ่ะตอนแรกๆก็มีเยอะกว่านี้มี10 ล้านใช่ไหม มันกินกันเลยหมดเลยอ่ะเพราะมันลงมาเรื่อยๆอ่ะแอดมินก็ลองมาเนี่ยจนเหลือเงินอยู่4 ล้านแล้วเนี่ย ก็4 ล้านยังไม่ ก็คิดว่าถ้าเกิดมันไม่ลงเท่าเนี้ยก็คิดว่าคงพอนะ ถ้ามันหยุดลงเท่านี้แล้วขึ้นอ่ะก็แค่นี้ก็พอนะแต่ถ้ามันลงต่ออีกอ่ะสมมติยกตัวอย่างนะ มันลงต่อไปเรื่อยๆอ่ะต่ำกว่า700เนี่ย4 ล้านไม่รู้จะพอป่ะ <laughs> อาจจะพอดีกันเลย4 ล้านอ่ะ แล้วเกิดมันลงต่อไปอีกอ่ะ อันนี้คือความเสี่ยงที่แอดมินต้องเจอแต่ว่าแอดมินก็สามารถหมุนเงินได้อยู่นะ ก็คือว่าคือถ้าเกิดมันลงต่ำกว่า700แอดมินอาจจะต้องพิจารณา ทางเลือกอื่นๆแล้วที่แบบ อาจจะไปกู้ยืมเงินอะไรเงี้ยเอาหุ้นไปค้ำแล้วเอาเงินออกมาอะไรเงี้ยแล้วก็หรือจะต้องบอกเลิกประกันเนี่ยแล้วก็เอาเงินออกมาอะไรเงี้ย มีประกันฉบับหนึ่งของ AIA แอดมินอ่ะบอกเลิกได้คือมันต้อง25ปีใช่ไหมตอนนี้มันเสียเหมือนลงทุนไป17-18ปีแล้วอะ คือถ้าเกิดร้อนเงินอะก็ต้องแตกมันออกมาแล้วมาใส่ตรงนี้ ก็ยังได้อยู่รวมแล้วอะตรงเงินตรงนั้นอะรวมๆกันอะ เหมือนจะมีอยู่นะรวมหุ้นเวียดนามด้วยประมาณ20ล้านอะน่าจะมีอะรวมหลายๆอย่างเงินกู้เงินอะไรเงิน ไปเอาคอนโดไปตึงแล้วก็เอาเงินออกมาอะไรเงี้ยแล้วก็เอาหุ้นไปตึงแล้วเอาเงินออกมาแล้วก็ เหมือนกับว่ากู้เงินมาอะไรเงี้ย เอาประกันไปค้ำแล้วก็เอากู้เงินออกมาเงี้ยได้นะ แต่ว่าถึงตรงนั้นนี่คือแบบไม่อยากเห็นจุดนั้นเลยไม่อยากจะแบบ คือไม่อยากจะไปอึดอัดอะทำอย่างนั้นมันอึดอัดนะ อึดอัดมากเลยนะคือไม่อยากให้เห็นจุดนั้นไง แต่ให้แชร์ประสบการณ์ก่อนว่าแผนของแอดมินเป็นยังไงอะไรเงี้ยคือถามว่า จะไม่ทำแบบนั้นก็ได้นะแต่ว่ามันไม่รวยไงเราอยากจะรวย100 ล้านเนี่ยเพราะว่าเราทำกำไร10 ล้านได้แล้วอะ ล้าน2 ล้าน4 ล้าน5 ล้าน10 ล้านทำได้หมดแล้วอะแต่ทีนี้จะไป100 ล้านอะมันไม่ได้ง่ายๆนะเพราะการทำกำไรอะ จังหวะมันมานะมันไม่ได้มาบ่อยๆ5 ปีมาทีนึงอะไรเงี้ย แล้วจะทำ10 ล้านกี่ปีอะ10 ปีเหรอ100 ล้าน <laughs> มันเป็นไปไม่ได้ มันก็ต้องเอาทีเดียวแบบตรงรอบนี้แหละเอา100 ล้านทีเดียวอะไรเงี้ยตอนนี้ก็มี610สัญญานะก็คงคิดว่ารอมันซื้อจนกระทั่งมันเปลี่ยนเทรนอะเป็นขาขึ้นอะแล้วก็ค่อยไปขายทีเดียวอะไรเงี้ย มุดตอนนี้เราซื้อไป100 ล้านใช่ไหมมันขึ้นไป150 ล้านอะ ก็ขายแล้วก็ได้50 ล้านแล้ว ง่ายๆ <laughs> คำนวณง่ายๆแต่ว่ามันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าอันนี้ยกตัวอย่างนะ763เนี่ยมันขึ้นไป 1,000 เนี่ยก็ได้ไม่น้อยนะ ขึ้นไป 1,000 นี้ก็กี่เปอร์เซ็นต์อะ 30% แล้วนะอ่ะขึ้นไป 1,100 อ่ะขึ้นไป 1,100 นี้ไม่ได้ว่าจะ ไม่ว่าจะเป็นไปไม่ได้นะมันเป็นไปได้นะ มันไปได้นะแต่ว่าเอ้ย5 นาทีแล้วอุ้ย เหมือนพูดไม่หมดอ่ะเหมือนแอดมินเรื่องจะพูดเยอะอ่ะแต่พูดได้แค่เนี้ย ไม่อยากพูด5 นาทีเกิน5 นาทีไงเพราะว่า แอดมินขี้เกียจอัพโหลดนานจะไปทำอย่างอื่นโอเคเดี๋ยวมาต่อภาค2แล้วกันภาคนี้จบแค่นี้ก่อน